เฮ้ เอฟ ซี สวัสดีมาเจอกับบังหมาดอีกแล้ว เฮ้ย ไม่รู้จะทำช่องไหนดีมา ประกาศมั่งหัวกลัวมั่งว้าวมั่งมั่วหมด แต่ก็ได้มีหลายคอนเทนต์นะทุกคนอย่าลืมนะ ตามกติกาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาด้วยทุกคน วันนี้มาจะมาช้อนปลากัดซึ่งบังหมาดก็ได้ อ่าได้หมายไว้แล้วนะทุกคนหมายหมายนะภาษาใต้นะหมายจอง ช่วย มาดูกันว่าบังหมาดเห็นวอดไว้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะมีปลากันไหมวันนี้มาดูกัน ซึ่งวันนี้บังหมาดก็พาบางควานมาเหมือนเดิมน่าว่าบางควานก็ ต้องสกปรกลาว
ใช่อยู่ไหนมัน
ก็ขึ้นขาแล้วดีกว่าเพราะ ถ้าไม่ลงก็เดินไปไม่ได้นะทุกคน
ใช่
ดูก่อนบังหมาดจะหาวอดให้น้องๆดูแบบภาพสวยๆชัดๆจะๆจังๆกันไปเลยทุกคน มา ต้องปีนขาแล้วกันไม่งั้นเป็นเทือกหมด
ใช่ใช่
อยากจะดูริมนี้ก่อนเพราะ ตรงนี้ก็ มันอาจจะมี หรืออาจจะไม่มี สวย น้องหมาก็น่าจะมีเลยนะ
ใช่มัน
แต่ว่ามันก็จะไม่ร้อนมั่วนะทุกคนมันจะทราบเลยก่อนทราบอะไรบางมาทราบ ทราบอะไรเลย ตัวเยอะวิ่งน้ำบานกบบางว่า ผมก็จะทราบ รับทราบ รับทราบ กบอย่ามั่วกบอย่ามั่ว กบอย่าเพิ่งโดดกบ ไม่ต้องก่อน มาเอาโวด เจอไหมกวาน
ไม่เจอมาเลย
ใช่ใช่กวานทายตรงได้เรื่องกวาน จะไม่ได้โหวตตรงนี้ก่อนว่า มีโหวตไหมนะตรงนี้นะ แต่ถ้ามี คือว่ามีแต่ถ้าไม่มีก็คือไม่มีเอ็นละ
ใช่
ดูมือ เรียบร้อยกว่าไม่มี
ใช่ยังมัน
ไม่มีโหวต
ลาบ
เรียบร้อย อ่ามีโหวตนึงมั้งวัน
ฮะ
วันวันมีมีโหวตนึง
ใช่ไหม
มีโหวตเยอะมีโหวตเยอะ มาดูกันนะทุกคน ว่ามีปลาไหมนะโหวตนี้นะ โหวตสวย มีไม่มีไม่รู้ลองก่อนลองบัดเบิดให้ดู ดูว่า นู่นทุกคน
นี่สิ
นู่นทุกคน
มาสวยเลย
แต่ไม่รู้มีปลาไหมลองก่อนนะ
ใช่
ลองเลยนะ
ใช่
อันนี้มันจะจับมือกันเลยทุกคน
ยังไงมัน
เอา อยู่ไหนกัน
อย่างนี้เนี่ยมัน
พบทีทุกคน เจอดีไม่เจอดี
มีวอร์ดหนึ่งเมียด
เรียบร้อย ฮะ ใช่ ไม่ใช่มีปลา มีแต่โวด เรียบร้อยว่านน่าว่าเพื่อนเอาตัวไปเลี้ยงกันเออ
ใช่
เรียบร้อย
หมดรวยลงมาเนาะ
อือหือว่าจะตาย เอฟ ซี ดูสวยๆนะ เอฟ ซี เรียบร้อย ปลาไม่ใช่ยัง ไอ้เหี้ยไปเลย
ในนี้ยังไม่
ชะลงดีกว่าเพื่อความชัวร์
ในนี้ยังไม่ เห็นเป็นรูกันออกมาเลย
รู้เหรอ
ใช่
ชะลงก็ไม่มี เอฟ ซี เรียบร้อย ปวดสวยอย่างแรงปลาไม่มี ไอ้เหี้ยไปละเฮ จบองกวนเรียบร้อยกวน
<laughs>
กวน
รูนี้ยังเหมือนยังว่าองค์การเลยไหม
ฮะ
เนี่ยเป็นเป็นโพรงอยู่กันนะ
นี่ใช่ไหม ใช่นี่เดี๋ยวเปิดเลยก็ว่า
ปั๊บ ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยว่าเออตั้ง
มีปลาไหม
ไม่รู้ลองไล่กันมา ไม่มีว่ะ
ยังเนาะเดี๋ยวเชื่อเนาะ
เรียบร้อยองกวน ใครมาเอา ใครเอาไปแล้วเลิก น้องบอกว่าจะหาวัวมาก่อน
ใช่มา
หามาหามาเปิดเจอตัวพุกตัวพุก เรียบร้อยแล้วว่า อัลลา
บอบเร่
ลาบ มีแต่วอด ไม่มีปลา อัลลาบเตียนหมดบางเอียด แล้วใครมาจับเราอัลลา โยดีเด้ เรียบร้อย เรียบร้อยถ้าเป็นพันนี้ เฮลตามเคย คลิปนี้ เอฟ ซี นะว่าไม่ได้ดูลาประกาศ อันนี้ตัว ผมยุ่มเลยว่า
ใช่ยุ่มเลยอ่ะ
ให้น้องๆดู ว่ามันร้างแล้ว ว่าใครมาเอาร้างแล้ว เปลี่ยนทั้งกว้าน เปลี่ยนจริง เรียบร้อยได้เลยผมปี เรียบร้อย ดีเรื่องกว้านเลย อืม
เกลี้ยงเลยหรือเชื่อ
อืมเพื่อ เพื่อกว้านอืม มีแต่ลูกกันไหม เรียบร้อยกว้านเลยเรา นี่ไงตัวหนึ่งกวานตัวผู้
ตัวเล็กด้วยเนาะ
นี่เต้าแตด
ใช่ <laughs>
นี่ทุกคนได้กันแล้วนะหนึ่งตัวสวยหมัดลอยตัวเล็กเลย เฮ้ย เอฟซีคนไหนเนี่ย รู้ดีแรง อุตส่าห์ไม่บอกใครแล้ว ไม่ได้ทักตัวเรียบร้อยลงมาเฮ้ย อุตส่าห์ขี้โม้ไว้เยอะ อุตส่าห์ขี้โม้เป็นไงล่ะบังมาอุตส่าห์ขี้โม้ เรียบร้อย ไม่มีสักตัว เฮีย เราจบแล้วควานเออ
เรียนเลยมาเลย
เราจบแล้วควาน ฮัลล่ะ ว่า ว่าจะไม่ เออควาน
น้อยมาก
หากันแล้ว
ฟังเร็ว
นั่นทุกคน
นี่
หากันแล้วไม่มีโหวตนะแต่ว่าได้ตัว
ตัวใหญ่ด้วย
สวย เดี๋ยวเดี๋ยว
โดดโดด นี
เดี๋ยวล้างก่อน่ พี่นั่นเราวางที่ได้สักตัวเออจีเฮ้
นี่ <laughs>
ฮัลล่ะพอนี่บังมาดเขาประกาศ ใจเย็นซีใจเย็น วางที่ได้สักตัว โอ้โห สวยงาม
ตัวใหญ่มาเนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ได้กว้าง เดี๋ยวมาดูตอนที่อยู่ในถุงกันทุกคน ซึ่งมันเป็นปลากัดยา มังฟาน หางไม่พอไหมไม่ใช่ อือหือทุกคนสวยมากฝากมังควานไว้ก่อนนะเอฟ
ได้มา
ซี ว่าไม่ไม่ได้เห็นหน้ามันเร็วนะ
ใช่โดงน้ำเงินมา
ควาน ดูน้ำมันเหรอ
ออกน้ำเงินน้ำเงิน
สวยมังควาน สุดยอด แต่นะว่าตัวเดียวเท่านั้นแหละคืออ่านี่ได้แล้วสิ นี่แต่ตัวเมีย แล้วก็ตัวเล็กอย่าไปสน
ตัวเล็ก
เราอย่าไปสน
ม้าหมวยอยู่ร่างมาเลยนู้
จริงเหรอ
เออ ไม่รู้อะไร
จริงเหรอมังกร
จริงมาเหมือนกันเห็น
อ่ะกบไหมอ่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
นั่นน่ะ
โอ้โห
โดดอยู่นั้นนี่
ว่าจริงใช่
มังกรว่าน้ำหัวหมัดก็ ไม่บายใจปืนนี่รูนี้ แต่ยังมันมีโพงปลาไม่มี
จะไปมากูบมั้งอ่ะ
กบ เรียบร้อย เรียบร้อยไป เฮ้จริงๆเลย เอฟ ซี สบลาเฮ เนี่ยสบลาเฮของจริง หมดแล้วกว่า สบลาเฮทีอ่ะ อืม อืมนี่ก็
<laughs>
อืมลูกแซงพี่
ใช่มา
ลิงขอบก็ไม่คุ้มกว่าหนึ่งตอน่นี้
ใช
ว่าเลยว่าเลย ใช่กันแล้วเหรอ ได้ตัวเดียวนั่นแหละ นั่นแหละไม่รู้ได้ไหม อืมจบทุกคนไม่มี โอเคหมัดโยม ไปกว่า ขึ้นมาข้างบนก่อนเดี๋ยวตีนกอด
ใช่มังกรเขียวไปแล้วตัวนั้นเมื่อกี้
รีบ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 ไปแล้ว
ใช่
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เห็นมันรู้สึกรีบรีบรีบทุกคน อืม อะไรอีกทีเหรอ เวียน รอบบ่อมาแล้วนี่แหละได้ตัวเดียว ครับคลิปนี้ก็ได้มาหนึ่งตัว ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก อย่าลืมอย่างเช่นเคยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระตุ้งกดติ้งมา กลับบ้านก่อนเลยนุ่มบรรยากาศแท็กซี่แรงมาก กูนี้ตกแล้วบรรยากาศวันนี้เราจะต้องรีบ
ใช่
เฮ้อรีบทำอะไรทุกคนรีบชิ่งก่อนสบายเฮ
ใช่